สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิป unbox แกะกล่องเนาะวันนี้จะมาแกะสินค้าที่เป็นแบบราคาถูกนะคะเราก็ต้องเนี่ยถ่ายวิดีโอขนาดเปิดกล่องพัสดุด้วยแล้วก็ระวังแตกเป็นอะไรนะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าได้มาในราคาถูกมากแล้วก็จะมาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะไปพร้อมๆกัน คือคัตเตอร์สู้ชีวิตมากปะเป็นอะไรอะ ทาดา โหคือกล่องแบบกล่องใหญ่ไปปะทุกคนนี่นะคะ เอาดีๆนะห่อกันกระแทกแบบบ้านๆอ่ะไม่เหมือนร้านแบบ official เลยอ่ะมาแกะดูกันนะคะว่าข้างในเป็นอะไรเนาะทุกคนเห็นกล่องก็น่าจะเดาออกกันนะมันจะคล้ายๆแบบ iPad ป่ะทุกคนแต่ไม่ใช่นะตัวนี้จะเป็นแท็บเล็ตนะคะแก อ๋อมีข้างในอีก โดนกล่องหรือเปล่าเนี่ยมาดูกันว่าราคามันถูกขนาดนี้กล่องมันจะแบบกิ๊กก๊อกไหมแต่การแพ็คก็คือไม่ได้ดูมาตรฐานเท่าไหร่เนาะตัวนี้ก็คือ Huawei MatePad เอส อี นะคะทุกคนซื้อมาเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะเพราะว่าอยากลองอะถ้าซื้อตัวที่เป็นแบบอ่าใส่ซิมได้ตัวนั้นมันจะราคาสูงขึ้นแล้วมันก็จะแถมปากกามาด้วยนะคะแต่ว่าเราอยากลองที่เป็นตัวเริ่มต้นจริงๆรอบกล่องก็จะประมาณนี้นะคะมีซีลพลาสติกมาให้อย่างดีเนาะเครื่องแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ผลิตที่ประเทศจีนนะคะตาหัวเว่ยตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะคะเฮ้ยดูจากกล่องคือขอบจอบางมากเดี๋ยวมาดูข้างในว่าการจับถือการงานประกอบของเขาอะมันดีไหมกับราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอะทุกคนจริงๆมันก็เปิดตัวแรกๆมันไม่ได้ราคานี้นะแต่ตอนนี้มันราคาถูกแล้วใครที่สนใจจะซื้อตามนะคะก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็จะมารีวิวด้วยว่ามันใช้งานเหมาะกับใช้งานอะไรบ้างอุ้ยอุ้ยตัวนี้แอบมีแบบเลยขึ้นมาแล้วก็จะรีวิวในเรื่องของว่าการใช้งานทั่วไปเสพสื่อมัลติมีเดียต่างๆมันโอเคไหมสำหรับ เครื่องที่ราคาถูกประมาณนี้นะคะเผื่อแบบทุกคนอยากซื้อให้ลูกหลานแล้วก็สนใจเอาไปใช้ตามเนาะ เอาล่ะทุกคนเริ่มจากไหนดีคือมีดมันไม่คมอ่ะต้องระวังนะเอาแบบ hardcore เลยดีกว่าอันดับแรกคือกล่องมันไม่ค่อยพรีเมียมนะมันเหมือนแท็บเล็ตราคาถูกแน่นอนว่ามันก็ราคาถูกอะเนาะแต่มันแบรนด์หัวเว่ยเลยนะ feeling กล่องคือราคาถูกมากเอาง่ายๆนะแล้วก็ห่อมาให้แบบนี้อีกอุ้ยตัวเครื่องหนักมาก มาดูตัวเครื่องกันนะคะว่าเป็นยังไงอุ้ยแต่งานประกอบ feel iPad เลยนะวัสดุก็น่าจะแบบ เหมือนเหมือนกันมีกล้องมาให้ตัวหนึ่งนะคะกล้องหลังแปดล้านกล้องหน้าห้าล้านเนาะแล้วก็สลักคำว่าหัวเว่ยเฮ้ยกล่องราคาถูกมากนะแต่แบบพอมาจับตัวเครื่องแล้วมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะดูภายนอกก็ไม่ได้เลอะอะไรเนาะตัวนี้มีลำโพงมาให้สี่ตัวเลยนะแล้วจอสิบเอ็ดนิ้วเรามองว่ามันคุ้มมากนะอีกทั้งยังมีกล้องหน้ามาให้ในแนวนอนอีกด้วยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูในกล่องก่อนว่ามันได้อะไรมาอีกนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็น serial number อะไรสักอย่างเนาะ เดี๋ยวก็จะติดไปในนี้เลยแล้วกันนะคะ ไม่เอาไม่ดู นี่ก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะ เป็นแบบ ยู เอส บี A นะคะ to Type C เนาะ ก็เป็นอะแดปเตอร์ที่แบบใหม่ที่เขาใช้กันละ แต่กล่องกิ๊กก๊อกจริงนะ อย่าหาว่างั้นว่างี้นะ อันนี้เป็นอะไรคะ มาดูกันในกล่องเล็กๆ ยิบย่อย จะมีอะไรมาให้อีก อ๋อ ก็จะเป็นสายชาร์จ เอาออกมาให้ดู สายชาร์จก็นั่นแหละค่ะ ยู เอส บี A to ยู เอส บี C ตัวนี้จะไม่ได้แกะนะ เพราะว่าเรามีอยู่ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะ ซึ่งถามว่าจำเป็นต้องอ่านไหม ไม่หรอก เก็บเลยแล้วกันนะทุกคน เก็บยังไงวะ อ้าว อันนี้เอาออกมาไม่ได้หรอ แล้วตัวนี้มันจะมีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร <laughs> เหมือนเป็นลูกศรว่าให้หยิบเครื่องจากตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็เก็บเข้าไป กล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองแกะเปิดเครื่องดูเครื่องข้างในด้วยดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม power มาให้ข้างบนนะคะ อุ๊ย วัสดุดีมากนะ แล้วค่อนข้างที่จะหนักเลยนะคะ นี่เปิดเครื่องแล้วเนาะ ไม่น่าเชื่อนะว่าได้มาในราคา สามพันเก้าร้อย คือกล่องมันงานกิ๊กก๊อกมากอะ่ะ มันเหมือนของราคาถูก ไม่มีเสียงด้วย Harmony โอ เอส สอง นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบปฏิบัติการของเขาเนาะ แน่นอนว่าแท็บเล็ต Android มันจะมาในทรงแบบหน้าจอสัดส่วนที่ยาวแบบนี้ อ๋อ Thailand อยู่ไหนอะจริงๆใช้ English ก็ได้แต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่เราไม่รู้อะเนาะ ตั้งค่าแอบยากนะ ถ้าจะมาแบบนี้ อ่ะ เจอละ ข้อเสียของ Huawei ก็คือมันจะไม่มีแบบ มันจะไม่มี Google เนาะ เดี๋ยวเชื่อม Wi-Fi เลยนะคะ เชื่อม Wi-Fi ห้าจี ได้ด้วยนะ อืม ไม่แน่ใจนะว่า ไม่น่าจะมีสแกนนิ้วอะ น่าจะเป็นสแกนหน้าป่ะ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อน จอก็ใช้ได้เลยนะคะ อ๋อ จริงๆด้วย เป็นสแกนใบหน้า เดี๋ยวขอตั้งพินก่อนนะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ คือมันยาวอะ สแกนใบหน้าแป๊บหนึ่ง สแกนใบหน้าเรียบร้อย ได้แล้วได้แล้วนะคะ เออ รำคาญไฟนิดนึงเนาะ ไม่รู้จะ set up ยังไง ตัวนี้รู้สึกว่าหน้าจอจะ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เฮ้ยลื่นนะ คือเคยใช้หัวเว่ยครั้งหนึ่งแล้วมันลื่นมาก เดี๋ยวเราจะไปติดฟิล์มใส่เคสให้ดูอีกครั้งนะคะ แต่ขอลองใช้ก่อน โอ้โห อย่าบอกนะว่าโหลดแอปมาให้ ยังไม่โหลด แบบเยอะมาก ไม่มี Google เนาะ ก็จะใช้งานยากนิดนึง แต่เรามองว่ามันต้องมีหนทางอะเดี๋ยวลองกล้องก่อน ถ้ากล้องหลังถ่ายเอกสารก็อ๋อพอได้นะ ถ้ากล้องหน้าก็ พอได้ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวขอไป set up ลงแอป แล้วก็เดี๋ยวจะมาติดฟิล์ม แล้วก็ใส่เคสให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็จะมารีวิวสัมผัสแรกว่าเป็นยังไงคร่าวๆนะคะทุกคน มาแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ไป ติดฟิล์มแล้วก็ใส่เคสมาเนาะคือตั้งแต่ตอนนั้นที่แกะกล่องเสร็จบอกทุกคนว่า เดี๋ยวไปติดฟิล์มใส่เคสแล้วจะมารีวิวแล้วก็ไม่ได้รีวิวในวันนั้นนะคือหายไปเลยนะคะจนมาถึงวันนี้ก็ผ่านมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะก็ติดเป็นฟิล์มด้านนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันสวยแค่ไหนจะเป็นหน้าจอแบบด้านๆแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นเคสแบบตั้งได้นะคะ ตัวนี้คือดีมากนะคะก็ใส่สแกนหน้าเรียบร้อย เห็นไหมว่าสแกนหน้าเร็วมากนะคะทุกคนก็ set up ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อันนี้คือ set up แบบใช้งานจริงเลยนะมีวอลเปเปอร์ที่แบบหาโหลดหาอะไรมาตั้งค่าก็สวยงามมากๆนะคะ ก่อนอื่นเลยจะบอกว่าคนที่กลัวว่าหัวเว่ยมันไม่มี Google แล้วมันจะ ใช้งานแอปได้ไหมตอนนี้คือให้ดูแบบนี้เลยนะคะว่าดาวน์โหลดแอปได้หมดเลยนะคะทั้งในตัวแอป Gallery ของหัวเว่ยเองก็มีหลายแอปแล้วนะทีนี้ก็เลยไปโหลดเป็น G-Box มานะคะซึ่งสามารถที่จะเข้า Play Store ในเนี้ย มีแอปที่เราสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้แบบหลากหลายมากก็เหมือนกับเครื่อง Android ทั่วไปเลยนะคะมีเกมมีแอปต่างๆอ่ะเยอะมากนะคะเนี่ยเดี๋ยวเข้าหน้าแอปให้ดูเนาะ เห็นไหมแอปเป่าตรงเป่าตังคือใช้ได้หมดเลยนะทุกคนแต่ก็เนื่องจากว่าเป็นรุ่น Wi-Fi เนาะถ้าใครจะซื้อไปใช้เป่าตังก็ให้คิดดูดีๆเพราะว่าพวกเป่าตังมันชอบ ลงทะเบียนผ่านแบบตัวซิมนะคะตัวนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้น Wi-Fi นะถ้าใคร จะซื้อแนะนำให้ไปรุ่น แอล ที อี รุ่นที่ใส่ซิมดีกว่าเพราะมันจะมีปากกาฟรีมาให้ด้วยนะคะตัวนี้ก็คือเพิ่มเงินอีกนิดนึงมันจะใช้งานได้ครบกว่าแต่ที่เราซื้อเป็นรุ่นเริ่มต้นเพราะเราตกใจในราคามากราคามันถูกนะคะเครื่องนี้ซื้อมาแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วมันก็อึ้งมากกับการใช้งานของมันนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วแล้วขอบจอบางมากนะคะสีสันหน้าจอคือแบบสวยมากๆนะทุกคนขอบจอดูสิเหมือนกับ iPad รุ่น Pro เลยแล้วก็มีกล้องนะคะความละเอียดห้าล้านมาให้ด้านข้างแบบนี้เนาะกล้องหลังแปดล้าน คิดว่ากล้องก็เพียงพอแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูว่า skin tone เป็นยังไงนะคะตัวนี้จะเป็นกล้องหน้านะคะ สีละมุนมากนะทุกคนกล้องหน้าห้าล้านของเขามันมันสามารถที่จะใช้งานได้เลยคนส่วนมากไม่ได้ใช้กล้อง iPad หรือแท็บเล็ตกันหรอก ตอนนี้เปิดแสงหน้าจอสุดเลยนะคะจะบอกว่าจอสว่างมากแล้วมันใช้งานลื่นมากเลยนะคะจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนาะแล้วก็มีลำโพงมาให้ถึงสี่ตัวนะการดูหนังฟังเพลงไถฟีด YouTube TikTok คือแบบดูคลิปเรียวนะคะทำได้สบายๆเลยเดี๋ยวจะลองเข้า YouTube ให้ดูเนาะเห็นไหมทุกคน ตอนนี้คือ follow รายการอาหารเยอะมากการใช้งาน YouTube มันจะสามารถใช้ในแนวนอนได้นะคะแต่ถ้าเป็นพวกแบบว่า Facebook หรือ Instagram มันจะใช้แนวนอนไม่ได้เต็มหรือไม่ได้ฟูลแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะลองเทสลำโพงสี่ตัวของเขาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ
ไว้ เก็บมันเอาไว้ข้างในตล อดไป ทำได้แค่เธอ
พอแล้วนะคะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ คือแบบ การใช้ YouTube เหมือนกับเรามีคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป พี ซี อยู่ในบ้านเลยนะคะ ราคาเท่านี้ สัดส่วนหน้าจอที่แบบจะเป็นแนวนอนแล้วก็มีลักษณะ ค่อนข้างที่จะยาวกว่า iPad เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ สัดส่วนเนี้ยเวลาดูหนังดู YouTube อะไรที่เป็น เต็มจออ่ะมันจะสนุกมาก ตัวนี้จะดูได้ความละเอียดสูงสุดแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ จะไม่ได้ถึงระดับ โฟร์ เค เนาะ จะได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบนี้นะคะ แต่มันก็ ก็ชัดนะ คือพอดูได้เลย เห็นไหม ความละเอียดจอคือสวยมากนะคะ เนี่ย โคตรชัดเลยอะทุกคน คือแท็บเล็ตราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะ ทำได้ขนาดนี้ส่วนตัวคือแบบ ซื้อมาดูหนังฟังเพลงได้สบายๆเลยนะ ใครที่จะซื้อให้ผู้ปกครองที่มีอายุหรือเด็กๆลูกหลานนะคะ เอาไปเรียนก็ได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันซื้อปากกาแยกได้ไหมก็ ต้องลองมาดูกันอีกทีเนาะ ส่วนเคสฟิล์ม accessory มีขายเยอะมากเนาะ นี่ข้อเสียคือ เวลาเล่น Facebook แนวนอนมันจะไม่ได้สัดส่วนเต็มจอนะคะ มันจะเล่นได้ประมาณนี้ แต่เวลาเราใช้งานแนวตั้งอ่ะ มันจะดีมาก มันจะได้เต็มจอแบบนี้เลยนะคะ ไอ จี เหมือนกันนะ แล้วหน้าจอคือลื่นมากนะคะ เนี่ยเห็นไหมเราถ่ายฟีดแบบเนี้ย เขาก็จะทำงานได้ดีมากเลยนะทุกคน หน้าจอลื่น หน้าจอสวย หน้าจอสว่าง คือหน้าจอสวยมากในเรทราคานี้แล้วได้จอถึง สิบเอ็ด นิ้วอ่ะ เป็นหน้าจอที่ใหญ่มากเลยนะ ซึ่งบางรุ่นอ่ะยังให้หน้าจอมาแค่ แปดจุดเจ็ด อะไรเงี้ย ทุกวันนี้คือมันเล็กมากเลยนะ ถ้าได้หน้าจอแบบนี้คือจบเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมว่าจอมันใหญ่มาก แล้วก็สีสันคือแบบ สีมันคมชัดจริงๆ มองจากตาตาจริงๆตอนเนี้ย คือสีสวยมาก ลำโพงสี่ตัว หน้าจอใหญ่ แค่นี้ก็จบแล้วค่ะ ทีนี้มาพูดในเรื่องของแบตเตอรี่ จะบอกว่า แบตเตอรี่ชาร์จแค่วันละครั้ง หรือบางทีสองวันครั้งนะ แบตอึดมาก อยู่ได้ครบวันนะ แล้วก็ ใช้งานแบบหนักจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังดูซีรีส์นะคะ ถ่ายฟีด Facebook หรือว่าเล่นเกมเนาะ เกมเราก็จะดาวน์โหลดเป็นเกมแบบเกมแบบน่ารักน่ารักอย่างเช่นพวก Hay Day ที่เป็นฟาร์มแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวต่อแบบนี้ เล่นได้ทั้งวันนะพวกเนี้ย คือมันสนุกอะ่ะ ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ สรุปเลยนะคะ Huawei MatePad เอส อี เนาะ รุ่น Wi-Fi ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในปี สองพันยี่สิบห้า เรามองว่ามันเป็น device อะไรที่แบบคุ้มค่ามากนะคะ คือใช้งานแล้วแบบ เฮ้ย นี่มันราคานี้จริงหรอ การใช้งานทั่วไปคือดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไถฟีด Facebook TikTok นะคะ Instagram ต่างๆ เนาะ เล่นแบบเพลินๆเลย ยิ่งใช้แนวตั้งนี่คือฟินมาก เพราะบางแอปมันไม่รองรับใน แนวนอนเนาะ แล้วก็ในเรื่องของลำโพงที่มีมาให้สี่ตัว ลำโพงเสียงดังดีมาก เสียงไม่แตกเลยนะ มิติเสียงคือดีมากๆ แล้วก็กล้องที่มีมาให้ค่อนข้างที่จะเพียงพอ แถมอีกกล้องแนวนอนอีก สามารถที่จะประชุม meeting ต่างๆนะคะ ได้แบบง่ายๆเลยเนาะ ตัวเนี้ยคำว่า Android อ่ะ เรามองว่ายังไงก็ทำงานเอกสารได้ครอบคลุมแน่นอน แต่ยังไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าส่วนมากจะทำใน iPad iPhone มากกว่านะคะ แต่เรามองว่ายังไงก็ทำได้ดีแน่ๆนะคะ ใครที่จะซื้อมาคุ้มมาก แทบจะไม่เห็นข้อเสียเลยนะ ข้อเสียก็คือฉันซื้อมาเป็นรุ่นเริ่มต้นไง มันราคาถูกไป มันไม่มีปากกา อยากได้ปากกาแค่นั้นแหละ นอกนั้นคือแบบ เออ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่นได้แบบลื่นๆ ไม่ค้าง แค่นี้ก็ผ่านแล้วอะทุกคน คือลองใช้โทรศัพท์ Android ที่เป็นราคา ห้าหกพัน แล้วแบบ มันค้าง มันหงุดหงิด เข้า TikTok ทีโหลดแบบ เป็นชั่วโมงอะทุกคน แล้วทีนี้มันหงุดหงิดมาก เลื่อนฟีดทีก็คือแบบค้างแบบหนักมาก แต่ตัวนี้คือมันมันไม่ได้ค้างขนาดนั้นอะเห็นไหม TikTok เล่นแนวนอนก็ไม่ได้เต็มเนาะ เพราะว่าแอปของเขารองรับให้เล่นแนวตั้งมากกว่า ก็จะมีโหลดบ้างนะคะ ถ้าอินเทอร์เน็ตของเราช้า แต่จริงๆไม่ค่อยได้เล่นนะ ถ้าเป็น TikTok เล่นในโทรศัพท์มากกว่า มันจะโหลดแค่ช่วงแรกๆนะ นี่แล้วคลิปมันก็จะ run ไปปกติเนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคนใช้งานทั่วไปคือดีมาก แล้วก็ wallpaper ที่มีมาให้สวยมากๆนะคะ การออกแบบไอคอนของเขาต่างๆ คือมันดู glam อะดูสมัยใหม่นะคะ เป็นดีไซน์ที่ลงตัว แล้วก็เคสฟิล์มที่หาซื้อมาใส่คือ มันทำให้เครื่องดูหรูดูพรีเมียมไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูด้านหลังเนาะ นี่ ใส่เคสแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ กล้องออกแบบมาแบบมินิมอลมากนะคะ สีก็เป็นสีเทา space gray เหมือนตัว iPad เลยวัสดุเดียวกันเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเดียวกันไหมแต่การจับถือ feeling ครั้งแรกที่แกะกล่องคือเออใช่เลยอะเป็นอลูมิเนียมแบบเครื่องหนักมากนะคะ เวลาเครื่องหนักมันให้ความรู้สึกแบบพรีเมียมไงทุกคน การจับถือมันดีอะเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ คลิปนี้ก็มารีวิวเท่านี้นะคะ ก็ลาไปแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวอะไรเนาะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ใช้ดีมากไปซื้อตามเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ จบครบใช้งานได้ครอบคลุมทุกอย่าง มีทุกแอป บ๊ายบายค่ะ